สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 27 มาแบ่งปันนะคะ งวดล่าสุดต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องจ๋าเจาะหลุดเนาะ มาแค่ในตารางนะคะ 85 นะคะ 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวเนาะ 85 มาในตารางนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ สายเจาะเนาะสายวิ่งสายรูดนะคะ มาในตัวรองนะคะ 1 เนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ งวดนี้แอดก็ขอให้มันเข้าเนาะ โอ้ยเข้าแค่ในตารางพี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันพุธที่ 27 เดือนสิงหาคม 2568 นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ลองนำไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูเด้อพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเด้อ ชุด 3 ตัวนะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ วันนี้ให้เด่น 159 รอง 8 นะคะ วิ่งรูดเน้นไปที่ 5 และ 9 นะคะ ระวัง 9 กับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะ ส่วนชุดเน้นนะคะ ชุดเน้น 1525 1959 นะคะ 1525 1959 นะคะ 19 กับหัวเป็น 16 ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีทุนเนาะ59 กับหัวเป็น 56 ด้วยนะคะ หรือใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ลองหยิบจับในตารางนะคะ ระวัง 69 ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ตารางของเราก็จะมี 4 1 8 5 2 9 นะคะ หยิบจับ กันดูเนาะ เผื่อบางคนได้ 3 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋ายังไงก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ วันนี้เนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า